สวัสดีครับเป้วีออสมือ 2 วันนี้มีรถสวยๆนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว sport premium นะครับ ใครนะครับชอบรถหน้าใหม่ๆ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะครับ ไปซื้อมาให้แล้วซื้อเข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ได้ตัวรถปีใหม่นะครับ ปีใหม่ออปชั่นใหม่ด้วย และตัวนี้บอกเลยว่าสภาพเหมือนป้ายแดงนะครับ สีเดิมๆเลยนะครับ สีกระโปรงเดิมๆใสๆนะครับ ใหม่ๆเงาๆ รถปี 21 นะครับ รถปีที่ 21 นะครับ 21 22 23 24 นะครับ รถ 3 ปี 7 เดือนนะครับ รถ 3 ปี 7 เดือนเท่านั้นนะครับ ตัวรถนะครับได้ในเรื่องของออปชันนะครับที่คุ้มและทันสมัยมาก คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ออกใหม่นะครับประมาณ 700,000 กว่าบาท วันนี้เหลือแค่ไม่ถึง 500,000 นะครับ ย้ำว่าไม่ถึง 500,000 และดูความคุ้มค่าที่ได้นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูนะครับ อ่ะอย่างแรกไฟหน้าของเขานะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED 3 บล็อกวางแบบใหม่มาแล้วรมดำด้านในนะครับ โครมใสๆใหม่ๆ เงาๆนะครับ มีไฟ daytime ติดตั้งมาให้ครบเลยนะครับ ตัวกันชนหน้านะครับจะได้มาเป็นกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับ มีไฟตัดหมอกติดมาให้ทั้งสองข้างนะครับ ตัวรถนะครับออกสีได้เรียกว่าได้สีขาวมุกนะครับ สีขาวมุกนะครับ สีนี้เป็นสีที่พิเศษเอกลักษณ์นะครับ หายากนะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้นะครับ สภาพรถสวยเกรด A นะครับ ไม่ควรพลาดนะ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ รถนะครับได้สีขาวมุกเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปี 20,000 โลด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ โปรนี้ก่อนวันแม่นะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 12 นะครับ หมดเขตแล้วหมดเลยนะครับ ลูกค้าไม่ได้โปรนี้นะ ย้ำนะครับ ใครได้โปรนี้ทักหาโทรหาเป้นะครับ มีเงื่อนไขของบริษัทอยู่นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ โปรนี้นะ เพราะว่านะครับมันครอบคลุมทั้งหมด 247 รายการนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ได้โปรนี้ไปยังไงก็คุ้มนะครับ มันจะเป็นเครื่องเกียร์ระบบ ความเย็นนะครับ ระบบเบรก ABS ต่างๆ เรียกว่าครอบคลุมทั้งหมดนะครับ และดูนะครับรถสีขาวมุกนะครับ ชุดแต่งต่างๆ จะได้เป็นโทนสีดำนะครับ ขาวตัดดำเงาๆ แบบนี้ดูสวยดูหล่อน่าใช้มากนะครับ แม็กนะครับ ตัวแม็กจะได้เป็นแบบใหม่แล้ว เป็นแม็กลายใบพัดปัดเงาสีดำนะครับ ระบบเบรกทั้ง 4 ล้อได้เป็นอิสระทั้ง 4 ล้อนะครับ โตโยต้านะครับบอกเลยว่าขึ้นชื่อนะครับในเรื่องของพวกความปลอดภัยนะครับ แล้วก็อะไรถูก service ถูกนะครับ การดูแลง่ายเครื่องมันทนมันอึดนะครับ แม็กเดิมนะครับ ยางปี 21 นะ ยางปี 21 นะครับ ล้อนะครับ ตัวยางนะสภาพเดิมนะครับ ดอกยังหนาอยู่ใช้ยาวๆได้เลยนะครับ ชงโช้คต่างๆ ซุ้มล้อต่างๆ ก็ได้เดิมแท้เช่นกันนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ รีบถ่ายให้ลูกค้าเห็นก่อนเลยนะครับ กระจกมองข้างจะได้ตัวนี้บอกเลยว่ากระจกมองข้างนะครับ แต่งเป็นสีดำนะครับ จะได้ในโทนที่ว่าขาวตัดดำหล่อๆนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นพับได้แบบไฟฟ้านะครับ กระจกรอบคันนะครับข้อดีเลยนะคันนี้กระจกรอบคันเดิมๆนะครับ จากป้ายแดงมาเลยนะครับ ไม่มีแตกร้าวไม่มีเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ดูสีสันผิวพรรณรถนะครับ สีสันผิวพรรณรถนะครับ ตัวรถสีขาวนะครับ เรื่องของ body ต่างๆ ชุดแต่งต่างๆ กันศาสตร์ฟิล์มนะครับ ได้โทนสีดำนะครับ สภาพเดิมเลยสวยๆหล่อๆนะครับ เรียกว่าเอาไปใช้งานกันคุ้มๆแบบนี้เลยนะครับ สีรถเดิมๆไม่มีแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับ หลังคาเดิมนะครับ หลังคาเดิมนะครับ เสากาดเป็นแบบใหม่แล้วนะครับด้วยความที่มันเป็น sport premium นะครับ มันได้เสากาดแบบ shark fin นะครับ แบบใหม่และดูนะครับ โครงสร้างนะครับ ใหม่เอี่ยมกริบได้เดิมไม่มีชน ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบเดิมสมบูรณ์รถนะครับ ปี 21 ผลิตเดือนพฤศจิกานะครับ ที่มาที่ไปรถนะครับ ทุกอย่างชัดเจนได้ชัดเจนตรวจสอบได้นะครับ เคลียร์กันว่าเคลียร์กันทุกจุดเลยนะครับ เม็ดอาร์คโครงสร้างสปอตต่างๆ เดิมๆนะครับนี่ เม็ดอาร์คโครงสร้างสปอตเดิมๆเลยนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ใครหารถพร้อมใช้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ แล้วก็ จะบอกว่าเสาหลังนะครับ นี่สีสันผิวพรรณสภาพเดิมเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับ โครงสร้างนี่เดิมๆนะครับ ย้ำว่าเดิมๆเลยนะครับ หูเกี่ยวตรงนี้นะครับ นี่เป็นหูจูงที่เอาไว้จุ่มสีนะครับ จากโรงงานก็อยู่ครบไม่บิดไม่งอไม่คดไม่เคี้ยวไปไหนนะครับ ก็แสดงว่าคันนี้นะครับ confirm ให้เลยว่าเดิมนะครับ เดิมสวยจากป้ายแดงเลย ลูกค้าใครหาอยู่นะครับรถ 5 ประตูพร้อมใช้นะครับ ได้ปีใหม่ ไม่น้อยสภาพดีแบบนี้นะครับ ติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับ เบอร์ 0947894848 นะครับ กันชนท้ายนะครับ ได้เป็นสีขาวตัดดำนะครับ ขาวตัดดำนะครับ แล้วก็มี option ที่พิเศษก็คือกล้องมาให้ครบ กล้องติดตั้งมาให้ครบแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นอาจจะไม่มีให้แบบนี้นะครับ และดูด้านท้ายนะครับ สามารถที่จะนะครับ เก็บของได้เยอะเลยนะครับ เก็บของได้เยอะนะครับ ไฟท้ายนะครับไทยโคริโตแบรนด์นี้เท่านั้นนะครับ ไฟท้ายไทยโคริโตนะครับ ของแท้นะครับ โครงสร้างเดิมๆสปอตเดิมเห็นไหมครับ เดิมๆทั้งหมดนะครับ เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ เดิมๆทั้งหมดนะครับ และอีกอย่างก็คือนะครับยาริสนะครับ ด้วยความที่เป็นยาริสออกแบบมานะครับ ต้องพิเศษกับพวกวีออสแน่นอนนะครับ เบาะพับได้ 60 40 แบบนี้หรือพับร้อยให้ดูเลยนะครับ พับร้อยให้ดูนะครับ นี่พับร้อยเลยเป็นไงครับ พับ smooth พับนอนได้เลย เรียกว่าจะใส่ตู้เย็นใส่จักรยาน ใส่กระเป๋ากงกระเป๋ากอล์ฟได้หมดนะครับ ออกแบบมาแล้วนะครับ ให้ใช้งานได้หลากหลายอเนกประสงค์ และตัวนี้สำคัญอีกอย่างนะครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัย Airbag นะครับ ระบบเบรก ABS ติดตั้งมาให้ครบแล้วนะครับ ลูกค้าครับใครหาอยู่นะ สีขาวมุกสปอร์ตพรีเมียมหาโคตรยาก ไมล์น้อยด้วยนะครับ ย้ำว่าไมล์น้อยด้วยนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ โครงสร้างสวยเดิมแบบนี้แล้วนะครับ และก็งานภายในได้เป็นโทนสีดำนะครับ งานภายในได้เป็นโทนสีดำนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับนี่เห็นไหม Smart Entry นะครับ มีมาให้ล็อกแล้วนะครับ นี่คือล็อกแล้วนะครับ ปุ่มนี้เอาไว้ใช้กดล็อกนะ ถ้าแบตมึงไปหมดนะครับ กดไขตรงนี้เอานะครับ ไขเอานะ ปลดล็อกก่อนนะครับ ให้ดูงานด้านในนิดนึง ผมบอกเลยอยากจะ present ข้างในให้ลูกค้าได้ดูนะครับ เบาะหนังใหม่ๆนะครับ ได้เป็นโทนสีดำตะเข็บฟ้านะครับ เบาะใหม่เอี่ยมกริบนะครับ ไม่เรียกว่าการใช้งานน้อยมากๆเลยนะครับ น้อยมากๆรอยยุงรอยยุบนะครับ แทบไม่มีเลยนะครับ รถใช้งานน้อยนะครับ ใครหาอยู่นะ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ลำโพง4ดอกรอบคันนะครับ push start มีระบบการออกนอกเลนก็มีให้นะครับ กันชนท้าย auto off มีให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ช่องเก็บกุญแจแบบนี้ก็มีให้เช่นกันนะครับ เรียกว่าสวยคุ้มค่าออปชันให้มาครบเลยนะครับ แต่อย่าเป้สตาร์ทให้ดูก่อนนะครับ ไมล์แค่ 70,000 กว่าโลนะครับเหยียบเบรกกด push start ปึ๊บ รถติดแล้วนะครับนี่ รถติดแล้วนะครับ ไมล์ 70,000 กว่าโลนะครับ ราคา 439,000 มีจอ MID ให้ไมล์แค่ 70,000 ลูกค้าครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับ ถ้าจะซื้อรถสักคัน ควรซื้อรถที่สภาพดีๆ เหมือนป้ายแดง แต่ไม่ต้องไปเสียเงินนะครับ ผ่อน แพงๆนะครับ ผ่อนถูกๆดีกว่านะครับ ผ่อน 7,000 กว่าบาท เอาไปเลยคันนี้นะครับ 7,000 กว่านะครับ ออปชั่นได้คุ้มๆนะครับ รถปี 21 ด้วยนะครับ รถมือเดียวสภาพป้ายแดงนะครับ จอทัชสกรีนบลูทูธ FM มีให้ครบนะครับ และดูนะเข้าเกียร์ถอยนะครับ มีกล้อง พร้อมเซ็นเซอร์กันระยะให้ครบเลยนะครับ เอาไปใช้งานกัน สวยๆ คุ้มๆ แบบนี้นะครับ ผมบอกเลยครับว่าไม่ควรพลาดนะครับ สถานะคาด belt นะครับ ก็ขึ้นครบหมดเลยนะครับ ขึ้นครบหมดเลยนะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับหัวเกียร์หุ้มหนังอย่างดีนะครับ หุ้มหนังอย่างดีสภาพสวยมากนะครับ สภาพสวยมากนะครับ ใครหารถพร้อมใช้ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เก็บงานให้หมดแบบละเอียดนะครับ สภาพรถสวยเหมือนป้ายแดงติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นรถ 4 สูบนะครับ100ขออภัย92 แรงม้านะครับ เป็นเกียร์2ตอนนะ จดทะเบียนถูกต้องนะครับสำเนามีเห็นไหมครับรถนะครับนี่จากสกุลสุวรรณีนะครับ รถนะครับที่มาที่ไปรถมีให้ดูตรวจสอบได้เลย ใครอยากได้รถคันนี้นะครับ เล่มมีให้ดูพร้อมโอนนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ติดต่อหาเป้นะครับด่วนๆเลยตอนนี้นะครับก่อนที่มันจะไปนะครับมันมาไวไปไวแน่นอนถ้าตัวนี้ sport premium นะครับ หายากนะย้ำว่าหายากเลยนะครับ หายากนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาดูนะครับโครงสร้างรถนะครับ เดิมๆเป็นยังไงผมเลยบอกนะว่าตัวนี้นะครับไฟหน้าของเขานะครับมีการออกแบบเปลี่ยนตัวไฟหน้าเป็น LED แบบรมดำกรอบเห็นไหมครับจะมีความลึกที่เป็นโทนสีดำๆแบบนี้มานะครับแล้วมีไฟ daytime ให้นะครับมีไฟ daytime ให้ด้วย และเหตุผลที่สตาร์ทให้ดูและรีวิวนะผมบอกก่อนนะครับว่าเหตุผลก็คือนะครับอยากให้ลูกค้าได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเครื่องเนี่ย รถมันเป็นยังไงนะครับสวยแค่ไหนนะครับเรามาดูกันนะครับเครื่องนะครับเป็นตัวเครื่อง VVTiE นะครับตัวเครื่องแบบใหม่นะครับตัวนี้ปรับในเรื่องของหัวฉีดนะครับปรับหัวฉีดมาใหม่นะครับ ให้มีการฉีดเป็นฝอยมากขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับออกตัวดีขึ้นนะครับจากตัวเดิมนะผมบอกก่อนเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ20 ถึง 23 กิโลลิตรนะครับตัวนี้นะใครอยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันพอถูกเบาๆได้ตัวรถปีใหม่ด้วยผมแนะนำคันนี้เลยนะครับแบตเตอรี่นะครับปี 67 เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เดี๋ยวเช็คเรื่องนูนไฟให้ครบนะครับหัวนน็อตเป็นอาร์คโครงสร้างได้เดิมแท้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมแท้เลยนะครับ คานหน้าต่างๆก็เดิมนะครับเดิมๆเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับขาแรงต่างอยู่ครบเดิมสมบูรณ์นะครับ สภาพสวยเลยนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับติดต่อหาเป้ได้นะครับโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะครับ รถสภาพเหมือนป้ายแดงนะครับแต่ราคาถูกกว่าป้ายแดง 300,000 กว่าบาทลูกค้าครับไม่ต้องคิดเยอะๆแล้วนะครับประหยัดน้ำมันก็ไม่ประหยัดน้ำมันออปชั่นได้เยอะ โครงสร้างเดิมนะครับรีวิวให้ดูทุกจุดแบบละเอียดแบบนี้แล้วนะครับไม่ควรพลาดเลย แล้วสำหรับใครที่สนใจนะครับก่อนวันที่ 12 วันแม่นะครับผมบอกเลยว่ามีโปรพิเศษนะครับโปรพิเศษนะดอกเบี้ยพิเศษไม่พอนะครับได้ในเรื่องของประกันเครื่องเกียร์2ปี 20,000 โล247 รายการนะครับเรียกว่าประกันเนี่ยครอบคลุมทุกอย่างเลยครับแล้วก็มีแถมพวกประกันฉุกเฉินฟรี1ปีให้ด้วยนะครับในเรื่องของจำแบตน้ำมันหมดนะครับรถมีปัญหารถสไลด์เรียกได้เลย20 ชั่วโมงเป้แถมให้นะครับ1ปีแถมให้ครบเลยนะครับแถมให้ครบเลยนะครับลูกค้าคนไหนอยากได้นะครับโปรนี้นะโทรหาเป้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับด่วนๆเลยเบอร์ 0947894848 นะครับรีบทักรีบโทรก่อนโปรจะหมดนะครับไม่งั้นพลาดนะครับและผมมีดอกเบี้ยพิเศษถูกสุดๆให้ด้วยนะครับ2 บาทกว่าเท่านั้นเองนะครับ ออกรถนะครับใช้เงิน0 บาทด้วยคันนี้นะครับปี 21 ไมล์แค่ 70,000 ใครได้ติดต่อมานะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ